สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปตกปลากันที่บ่อน้องปูนะคะ นี่อุปกรณ์ของเรานะคะ
แล้วเราไปเจอกันที่บ่อเลยนะครับ
ใครจะได้ไม้แรกไป <laughs> เองยังไม่ทันลงเลย
อันนี้ปลาตอดแล้ว
มาถึงบ่อแล้วนะคะ
เออลงแล้วปลาตอดอย่างนี้สิ
ลงไม้แรกไปแล้วคนแรก
ไม่น่ามาเลย วันนั้นปลาไม่จึ๊บไม่ตับเลย
ถ้าเกิดบ่อนี้เปิดบุฟเฟ่ต์คาราพันผมก็มานะ กำหนดปลาบึก100 โลก็ได้ หรือว่าปลาสวายห้ามเกิน5 โลห้ามออกอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ตีไกลละ
ทุบอยู่ข้างหน้านี่เอง
ตาย
อ้าว
ลงทุนอีกแล้ว
เวทบอกว่าซื้อเครื่องปั๊มมาเองใช่ไหม แว่น ซื้อเครื่องผลิต ธนบัตรมาเองใช่ไหม
จะฟู่ว่ะไปตัวนี้
ลอง
ตัวใหม่เหรอ
ใหม่อะสิ
โด
ไม่ทั้งคันไม่ทั้งเบ็ดอะ
นปลาหมึก10 โล
ไม่ใหม่ใหม่เราเก่าเขา
น่าจะมันแหละ
ไม่กัดเพราะยังกัดยังหวะไม่ถูก
ไม่มีเสียงเหรอตอนเที่ยงอะ
หนีดิ ไปไหม
เสียงทางนู้นเขาดังกว่า
อย่างที่บอกดังกว่า อันนี้ไม่มีเราไม่ได้เปิด
จีดึงเหรอ
ดึงปื๊ดเดียวแค่นั้นเหรอ
ว่าอยู่
ไอ้ตัวเหมือนของพี่ป่ะ
ชนสายเฉยๆเปล่า
มันมาหลอกแล้วก็จากไป
มันไม่ฟู่เหรอชนอย่างเงี้ย
มันจะมาหลอกแล้วจากไปแก
เหมือนกันของพี่เลยชน มันมีกฎใหม่ไหม
มีหลอกด้วยป่าเนี่ย
เฮ้ย ตัวเล็ก
เฮ้ยพี่โอ
หลุดไปแล้ว
เฮ้ย
หลุดเหรอ
ไม่ขึ้นฟังไม่นับนะ
ไม่หลุดไว้อยู่เว้ย
เฮ้ยแพ้แล้วเว้ย
ตัวแรกอะตัวแรก
เฮ้ย
ปลาดุก
เบ็ดไม่ทำ
ปลาดุกเอาไว้ดิ
เบ็ดไม่ทำงานเลย
ปลาดุก
โหไม่เล็กนะน่ะ
เอ้ยไม่เล็กถ้าปลาดุกอะ
ผมไม่เล็กนะครับ
ไม่เล็ก
เออไซส์นี้ไม่เล็กหรอกถ้าเป็นปลาดุกอะ
<laughs>
ไม่สวย
ฮะ
แผลเยอะ
เยอะ
ครับปล่อย หนึ่งตัวแล้วที่หลังดังกว่า
เอ้ ย
อ่ะนี่กินคามือเลย
เอาจริงเหรอ ปลาอะไรพี่หนักปะ
ลองดูดิ อยู่ปะ
เอา อีกกินขามืออีก
อยู่
อยู่ปะ
อ้าวคามืออีกใช่ไหม
ไป
ไปแล้วเหรอ
อยู่
อยู่ไหม
อยู่เนี่ยปลาอะไร
ดุกว่ะ
ตรงนี้มีแต่ปลาดุก
ฮัลโหล
เออตัวนี้สวยอ่ะ
แต่ตัวนี้สวยอ่ะ
เอาวางไว้ก่อนเอง
เออเว้ย วันนี้เป็นยังไงนี่ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าเมื่อกี้นี่ใช่ไหม
ใหญ่และสวยก็เลย
สวยสวยด้วยสวยด้วยเหลืองด้วยเนี่ยปิ้ง ปิ้งเหลืองด้วย
โอ้ปิ้งแห้งๆนะ
เก็บแล้วปลาดุกเนี่ย
อุ้ยเหมือน
สับลาบนะ
ยังไม่เอา
ยังไม่เอาอ่ะยังไม่เอาปล่อยไว้ก่อน
<laughs> พี่โอพูดนะมีคลิปนะ พี่โอพูดนะ
เอาวางไว้เนี่ยพี่โอ๋ฟันให้แป๊บ
โอ้ยพี่เสียเปรียบเว้ย
เฮ้
ขึ้นยังไง
ย
ของพี่ไม่ได้อ่ะ
ไม่ทำงานอะไรอีกแล้ว
เม็ดโฟมก็กินนะ เอามาวางไว้เนี่ยพี่เนาะ
สงสัย
เอาอันนี้เอาวางพาดไว้กับงาม
สงสัยมันกินไม่ถูก ของพี่โอไม่ทำงานอีกแล้ววันนี้
นั่นแหละอีกหน่อยหน่อยอีกไซส์ อีกขึ้นอีกยกขึ้นอีกยกขึ้นยกขึ้น อีก
เออพี่ระวังลื่นนะ
ลื่นตกน้ำไป
เอาวางลงเลยวางลงเลย
ไปแล้วอ่ะ
เออเอาวางลงก็ได้
ตกยาอะไรอ่ะ
นั่นแหละวางนั่นแหละ
เออ
นั่นแหละ
ไม่เห็นมองก็เห็นเหมือนกัน
โอ้โห เสียเปรียบ
ฟาว ทีหลังดังกว่า
คนค่ะ
ยกขึ้นสองตัวแล้วนะครับ
อย่าเล่นน้ำเด้อ
นะ
อย่าเล่นน้ำเด้อ
กลัวมันจะฟู่อย่างเดียวเนี่ย ทำไมได้ปลากู
ฮะ
ไม่ได้ปลามึงใหญ่กว่า เอาไม่ได้วะ ฟู่แก
นี่เบสเบื่อตรงนี้นี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ได้
ครับนี่เราก็ใช้ให้เกียรติลุงชัยอย่างเงี้ยนะครับ บ่อน้องปูต้องให้เกียรติลุงชัยหมั่งสุดๆ นี่เราจะมาอัดปลาใหญ่กัน เดี๋ยวนี้ตีกี่ไม้กี่ไม้ก็ฟู่
เบ็ดไม่ไม่เคยมือ
ลูกตุ้มให้มันดิ
กินอีกแล้วครับ
เอาเยอะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นี่ใคร
ให้มันดังดิ
ไปไหนใครตีอ่ะ
ดังไหม
ไปแล้วครับให้ลากก่อนให้มันลากมาเดี๋ยวช่วยตัว
พี่ก็ไปนะ
อ๋อ อยู่ในน้ำนี่ไปทุกคันเลยเหรอ
อืม ไอ้นี่กินคามืออีกเปล่า
อ๋อ
เอ๊ะสงสัยหน้านี้จะหน้าปลาดุกนะ
เนี่ยหน้านี้หน้าร้อน
หน้านี้หน้าตบ
ตัวเป็นเล่
ตบมึงอะ
<laughs> คนยังไม่มาอย่างเดิม
เฮ้ย
มันไปจอมบึงด้วยมั้ง
เอาไปดูของจอมบึงกัน
มันขี่รถไปยันจอมบึงเลย
โอ้โห
อยากขับมอเตอร์ไซค์มั่งไง <laughs> ขับรถใหญ่เบื่ออยากขับมอเตอร์ไซค์
น้ำมันรถมันกินน้ำมันเลยเหรอ
ไม่มีตังค์ทำเนาะ แค่ผ่อนรถก็เหนื่อยกันแล้ว
ผ่อนเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้มัน
6,000 กว่านะ
โอ้โห แล้วผ่อนแล้วรถแรงไหมนะ
รถจะไม่ค่อยแรง
ให้แรงมันก็พอได้นะน้ำมันมันกินเกิน
น้ำมันมันกินเกินเลย มันกินเกินที่มันวิ่งใช่ไหม
<laughs> เอาใส่กระชังหลอกมันไว้มั้งไหม
ไม่เอาอะ
มีแล้วไม่ต้องกินแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
หลุดไปแล้ว
ไม่หลุดอีก
หลุดอีกแล้ว ติดอยู่ได้อะ เปลี่ยนปลามั้ง
ข่าวได้ปลาดุกหมดแล้ว
โอ้โห เดี๋ยวปลาดุกมันก็เหนื่อย
เราเอาไอ้หวายสักตัวนึงนะ
แต่ไกลเลย
อ่ะ ปิดเบรกเลยอะเอาไว้หวายอะ
ปิดเบรก
ปิดเบรกให้
วิ่งควบกันมันแหละ
ไหลตกปลึก
บอกเลยว่าพื้นอย่างเงี้ยยังไงก็ไม่ทัน
ฮะ
รองเท้าดูเท้าดูดด้วยอ่ะ หึ อย่าบอกนะว่าคามือเลยเหรอ วางคันปุ๊บเอาเลยเหรอ
พี่กลัวละ
เปิดปลาดุก ไม่ได้ได้ ติดตรงนู้นไม่ติดนะเข้านี่แหละนี่แหละเดี๋ยวก็เข้า ดูดินี่ไม่เป็นไร
อ่ะอ่ะ
อะไรอะ
อ่ะ อย่าหลุดนะ
เดี๋ยวนะครับ ดึกต่อมันดึกต่อ เห็นไหม
เฮ้ยวันนี้ม่านเว้ยเห็น
จะถ่ายใกล้ ปลานิลติดครีบ
ไม่ไกล ปลาฟุกนี่ว่ะ
ปลาฟุก ปลานิลเอาเบ็ดใครมาด้วยวันนี้
อ่ะ
แล้วไปไม้
ตัวเบ็ดยังใหม่อยู่เลย
เออ เฮ้ยเขาตกถึงหลิวยังไงนะ
ไกล โอ้ปลานิลไส้นี้ไปเวียงแหได้กินนะ
นี่เนี่ยยังไง
ไส้นี้ใช่ไหม
เออ
โอ้นี่มันไม่ได้เก็บหรอกไส้นี้กำลังกินเลยเนี่ย
อ่ะแกะนะ
อันนี้เปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนเป็นสปริน เบสกินแต่ปลาดุก
ฟูบอยไม่ได้ดังใจ
ไม่ได้ตั้งใจจอด ปลาดุกว่ะ
ดุกดุกดุกสงสัยจะต้องไป
น้องดุกอีกแล้ว
เนี่ยแต่เขาก็ยังเป็นปลาดุก
โอ้ย
ใหญ่เยอะ
ใหญ่เว้ย
เหลืองอารามเลย
โอ้มันติดเงี้ยง
โอ้โห
โอ้ทางนู้นก็ปลาดุกซิมลงซิมไอ้ซุมเหลี่ยมสุดกับปลาดุก
งั้นที่เราวิ่งแรงอ่ะ
ผมยังบ่ทันตัด
กูทิ่มกู ทุบตายเลยนะมึง
<laughs> ทุบก็ต้องเอากลับเด้อ
กูยายกู เออว่าน้อยก่อนง่าย ไปยังไงกิ้งไปดิกิ้งข้างกิ้งไป ตากแดดได้ไหม
ตากแดดตายแล้ว
โอ้โห
แปลกไหม
ลมพัดเย็นนะ
เอ็นหมด
มีเปหน่อยนั้นหลับเลยเนี่ย
ไม่ใช่ดิถ้าเกิดวันนี้เอาเปมาจบไปด้วย
โอ้โห
ก็ว่าไม่มีที่พูก
คิดว่าจะไม่มีที่ผูกดีอย่างงี้
เอ็นหมดด้วยไอ้ห่าเอ็นน้อยพี่อีก
เขาวิ่งละมันละ
โอ้โหว่าสิ
ถ้าก็โดนปลาหมึกจบเลยนะ
จบเลย
ไม่มีเอ็นให้วิ่งนะ
ให้ขาดอย่างเดียว
เดินอย่างเดียวทีนี้
อ่ะ
ใหญ่อยู่ไหม
พอได้อยู่
เอาไว้ก่อนไหม
เก็บไว้ก่อนประเด็น
โอ้เอาไว้ก่อนไว้ก่อนตรงนี้โอ้ใช้ได้ใช้ได้
เวอร์เวอร์เวอร์
ใช้ได้ใช้ได้
ติดอะไรมารอบนี้
เฮ้ยติดปากเลย
<laughs>
แม่ทำไมแม่ถามงั้นแล้วแม่ ปลาต้องติดปากดิ
ปลาอะไรกินขี้กินข้าง
ก็เห็นปากบามชอบอยู่ตรงคีบเยอะเนี่ย
อ๋อ
อะไรแม่พูดแม่กำลังใจเลยมาด้วยกันเปล่า
นี่ครับได้ปลาทอดแล้ววันนี้
รองเท้ารู้สึกว่าจะหนักแล้วอ่ะ
สงสัยจะต้องถอดไว้หลังรถกันหมดเนี่ย <laughs>
รองเท้าหนักน่าดูเลย
เดี๋ยวแดดออกมาหายเนี่ย
สองตัวแล้วใช่ป่ะ วันนี้นะ
อุ้ย
นี่แหละคือไซส์
เขานั่งผิดที่หรือเปล่าวะ
ไม่ผิดหรอ
เกือบไปแล้ว มีกิ่งไม้บังไว้อยู่
หลุดปะ
หลุดไม่เห็นมีเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
นิ่งเลย
หลอกกันอีกแล้ว
โอ้ ปลาดุก แหม ลอกทดมันเยอะหลุดแล้วหลุดแล้วหลุด
ให้มันลงไป
ตัวเรื่อง
ตัวเรื่อง
ผ่าใส่ผ่าลุมตกปลาใหญ่
ถ้าเกิดตกปลาดุกขาดนี่ก็ไม่
เฮ้ย
ไม่วิ่งเลย
ดุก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  ให้ก็เปิดกัน ดุกละ
ไม่ใช่ปลาดุก ตัวโคตรเหลืองนะ
ปลาอะไรครับ ดุกอีกแล้วล่ะครับ
เล่น
ใหญ่
น้ำปลาใหญ่เลยนะ
ใหญ่ปะ
ถ้าเท่าตรงเมื่อกี้มัน
อืม
โอ้โหกันเยอะ อีกแล้ววะ
จบแล้ว ไหวน้อย
เอาไปเลย โอ้ไม่เอาของแค่เพียงนั้นนะ ไม่เอา
น้อยขนาดไหน
ไม่มีอะไร
นะไหวแล้วมากินแล้ว ฝนก็มาแล้ว
ใช่ว่ามันมากับฝนใช่ไหม โยนไป
โลไหม
ครึ่งโลไม่ถึงเลย
ที่แต่กระดูก
โอเคปลาไหวตัวแรกโอ้ย มันแรงเลย
ฝนจะตกแล้ว
แรงนะ
ฮ่า อ่าฮะ
ไหวกระดูก
เออฮะ
ใหญ่อะ
ยกมาใน
โอ้ยตัวใหญ่เว้ย ติ
อยู่วะ
ติ
อยู่ตรงน้ำเนี้ย
เฮ้ย
ตัวลงเลย โอ้ย
โอ้ เวรกรรมจริงๆ
บุญมีแต่กำบัง
เดี๋ยวกลับบ้านไม่ไหวเลย
เอาพี่โอ๊
ผมจะเป็นปลาสะท้อยแหละ
เดี๋ยวเหรอ ไว้เหรอ
ไม่ก่อยหรอก
วิ่งขนาดนั้น
เอ็งเอาไปลบนะ
ยังไงเดินไปเลยเดินไปเลย
ใช่แล้ว
พี่โอเป๋ไปงูดิไปมา
ไปนู้นไปไปไปเอาไป
โอ้ปลาดุกมั้ง
ดุกกระดุก
ดูก็เอาขนาดนั้น
ถ้าดุกวิ่งขนาดเนี้ย อุ้ย
สองพันนะ
กินหมดกินอะไรอย่างเงี้ยหมดเลยทีนี้เห็นเบ็ด เดินนี่เลยงั้นน่ะ เดินเลยไปเลยไปงู้นเลย ต่ออยู่หน้านี้แล้วไม่ทันแล้วพันอะไรทีนี้
พันก็แกะ
ไม่ได้มองสายด้วยเมื่อกี้ไปข้างใน
ใหญ่เหรอ ใหญ่
เจ็บกี่พันหลุดไปแล้ว พันหมดเลยอะ
จริงเหรอ
เก็บมาหมดเลยอะ
ดูจัง ฮะ ไหวปะ
ฝนมาอีกรอบแล้ว
ไม่ใช่
บรรยากาศแบบนี้ ตอนนี้ก็เวลาเกือบ5 โมงแล้ว
กี่โมงแล้ว
เกือบ5 โมงแล้วครับ
5 โมงแล้วเพิ่งได้ปลาไม่กี่ตัวเองครับ
คุณครับเราจะทำยังไงกันดีครับ แต่เอ๋ โอ้ เสาบังมิตา
ตรงนี้
เอ็ง เสาบังเอ็งมิดเลยอะ โอ้โห โอ้โห โหเสาบังมิดคนอะไรจะตัวเล็กขนาดนี้
ตรงนี้อ่ะลงอ่ะ
อือ
เอาเลย
โอ้โอ้โอ้เสีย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 
ปลาดุกรัสเซีย
ลงตรง
ไม่เอาปลาดุกอังกฤษนะ ปลาดุกอังกฤษเป็นโควิด
อ่ะตรงๆเลย
เล่นกับมันน้อยเล่นกับมันน้อย
โอ้ยเป็นไม้เลย
เก็บแล้วไม่ต้องน้อยใจ
โอ้ปลาจกจริงวะลากลากลาก
พอพอพอ
เบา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 
พันดิทีเนี้ยครู
โอ้โห
ดึงมาดึงมาดึงมา
ต้นไม้ ลุงลากไปลากไปหมุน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 
หมุนไม่ทันแล้วมือไม่ได้อยู่นี่ฮะ
โอ้ยใหญ่อยู่เลย
ทำไมมันวิ่งคิดว่ามันน่าจะปลาใหญ่กว่านี้
เฮ้ย
ว่าเลย
เออมันสู้นะเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยเอาไว้
เก็บแล้วใช่ไหม
เก็บ ปลาดุกก็เก็บตอนเนี้ย
แสงหน้าท้ายรูปมาก <laughs> แสงฝนจะตก
ไปเขามั้ง
เฮ้ย
ครับปลา ถือปลาปะจะกลับบ้านนะตามปลาอยู่ตอนนี้
<laughs>
ดูแป๊บลงวางเลยก็ได้
เอาวางลง ไงเราเอาหมดแล้ว
ไงวิทย์นะวิทย์เอาหมดเลยฮะ
มาแรกๆปลาตามเรา หลังๆเราต้องตามมันซะแล้ว แรกๆมาปล่อยหมด
ปลาดุกก็กินแล้วตอนนี้
ใจเย็นแล้วปลาดุกก็เริ่มหากินทีแล้ว
เอาละไม่ต้อง วิทย์มาก็จูงกลับ
ดุกกระดุก
เฮ้ยไม่มืดละแค่นี้เนี่ย เกิดไงต้องจูงขึ้นรถจะได้แหละ ครับตามปลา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 ต่อไป ตกหน่อยเด็ดเลอะเอียอีกขอบแพะแพะเพียน้อย
เอาละครับณเวลานี้ ใครจะเป็นพระเอก
พระเอกมาจนได้
<laughs> จะมาจริงหรือเปล่า
ดูแล้วตามปลาลูกโอ่เป็นพระเอก เตะปุ๊บกินข้าวมือเลย
<laughs> 6 โมงแล้วนะครับ6 โมงแล้ว
พูดเป็นเล่น
ไม่เป็นไร
ยังไม่มืด
มั้ง
ฝนไปแล้ว
อามายะฮิ
เฮ้ย
เอาเอา
แว่น
เอา
ฮะ
เอามึกเหรอ
เอาละเอา
สู้สู้
สู้กันไป
สันติสู้สู้
ไปเลย
สันติสู้สู้
เห็นหมดอะสิ
ไปเลยเดิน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 เลย แต่มางี้ตีมางี้แล้ว ตีมางี้
โอ้โหเวรกรรมจริงๆเลย
กินคัน
เฮ้ยมีที่ตักไหมแล้วเนี่ย
เอ็นสั้นนะ
นี่ลามขึ้นได้อยู่
กระโดดลงไปอุ้ม
ไอ้เต้นเดินตามนี่เดินตามเดินตาม
โอ้ยรองเท้าหนู
เห็นมีนิดเดียวเองอะ
รองเท้าหนูก็ตีนั่น
ขาดเลย
โถ่
จบชีวิต โอ้
เอาพี่โอเลย
เฮ้ย
<laughs> ลุงทำอะไร
ว่าแล้วมันกระตุกปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด
ลุงทำอะไร
ฮะ กลัวมันตกบ่อก็เลย
นั่งเข้า
ต้องลงไปเอาเลย เอาพี่โอเอา
เล่นมันให้หนัก
ไปตีเข้าฝูงมาแป๊บเดียวเองนะ
เล่นมันให้หนัก
เราช้าเรามา
แล้วคันพี่โออยู่ไหนเนี่ย
อะไรตัวหน้า
ตอนน่ะ
ตรงหน้านะ
โอ้ลงตะคุบเลย
เดี๋ยวเฝ้าคนนี้ไว้ก่อน
ลงทุนมาก
ฮะ ว่ามันไม่มันกระดึกตีนทีแล้วเมื่อกี้เอาตีนแตะไว้อยู่
ไม่ใหญ่นะครับ ไม่ใหญ่กันเทปนี้
ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่ซะอีกปลาอะไรอะ
ไหว ไหวเก็บ
ไหวก็เอา
เฮ้ย โอ้หลุดอีกไม่ยากนะ
ลากขึ้นมาแล้วเมื่อกี้
เดี๋ยว
ไม่เป็นไร มันจะรอปลาเบิก
ไม่ถึง
จะได้กลับอยู่แล้ว
<laughs> มันรอปลาเบิกหรอก
โอ้โห
ใครที่อยาก
แป๊บเดียวเองเห็นไหมเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวเข้าฝูงเดี๋ยว
ฝั่งนู้นเป็นไงบ้าง
ฮะ
ฝั่งนู้นเป็นไงบ้าง
นั่นน่ะสิ
เอาคุยแล้ว อะไรอะไรของกู
ไม่เมื่อกี้ไงเอาขาแตะไว้แล้ว
เออ
คันมันกระโดก
อ้าวงั้นสอบเปิดเพลงเลย
มันไปทักทำไม
เอาแล้ว
เอาเผาแล้วเออใช่
ได้ยินเสียงจุ๊บตุ้มจุ๊บตุ้ม
เออเขาจะได้กลับบ้าน
ตัวเดียว
ตัวเดียวก็กลับเลยเนี่ย ครับตื่นเต้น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  ตาปลากลับบ้านงั้นเนี่ย
เอาให้ตังค์กูเลย ฮะ
โอ้ยมีนู่นนี่ใช่ไหม
มีนู่นซุ้มเดียวเดี๋ยวซุ้มเดียว
ทางโน้น เหงาไหม ทางนี้เหงามาก
โคตรเปื้อนเข่าเลยนะ
ลงทุนนะ
ถ่ายไม่ทัน
คุบเลยนะ
จับกบจับกบ
หมดเรื่องหน้าไหนบ้าง ไอ้คันยาวลูก เอ็นน้อย
สู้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  พี่โอสู้สู้พี่โอเอ้า
ว้าว ใช่ไหม ใช่ไหม จริงวะ
อุ้ยมือบัง
ฝ่ามือนะ
ถือกล้องไว้ก่อน
ก่อน
ดำว่าฝนมาแล้วนะ
ไปลงมา ไปกินข้าวไปเลยไม่ต้องรอ โอ้ยตัวเดียวเนี่ยให้กลับบ้านแล้ว โอ้ย
มันรู้ว่าถ้าเราออกจากบ่อแล้วเราต้องถึงแล้วป่ะเนี่ย
ตัวเล็กกวนคันนี้ก็
เล็กอย่ายุ่งเดี๋ยวเฮ้ยเล็ก <laughs> ถึงบ้านแล้วนะคะ
ถึงมาแล้วดูสีหน้าปลากันทอดเสร็จแล้ว โอ้คนทอดวันนี้เป็นคนทอด เป็นคนทอดแล้ว
ไฟดับแล้ว
เฮ้ยเติมถ่านแล้ว วันนี้ได้ปลาดุก3ปลานิล3เราตามปลาบึกกับปลาสวายเราก็ไม่ได้ตามกัน
ได้ยินที่มาบอกว่า
ตามเย็นๆอ่ะ
6 โมงทุ่ม
ขนมมาได้เลยไม่ได้
ใคร
เราจะไปกินข้าวกันแล้วนะครับ
มาบอกแต่
มาค่ะเราจะมาชิมกันนะคะ
นี่เราไม่มีแล้ว
ปลาทอดปลาดุกทอด กับน้ำจิ้ม
นี่คือปังอะไรเนี่ย
พริกป่น
ก็หนัวมา มันนั่นแหละมั้ง
โอ้ทำไมไม่บอกว่าเราจะได้ไปตกปลา อ่ะตรงไหน เอ๊ะ ตรงไหน
แป๊บแป๊บแป๊บ
เยี่ยมมากเลย ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ